สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง ทวีคนเดิมสุขุโซนครับ เอามื้อนี้มาติดตามความฝัน น้องตุมตามพี่น้องนะครับ อ่าเพิ่นฝันเพิ่นโทรหาผมสองเที่ยแล้วพี่น้อง บอกว่าให้มาด่วนมาตอนเที่ยงพี่น้อง แต่ว่าผมบ่ได้มาตอนเที่ยงมาตอนแลงพี่น้องเนาะบ่มีเวลา มาติดตามเอาตัวดีความฝันของน้องตุมตามงวดที่ก่อนๆเนี่ยเพิ่นก็ถือได้พี่น้อง ผมบ่ได้ติดตามให้เพิ่นนะครับงวดนั้นเพิ่นก็ให้วิ่งศูนย์กับเข้าศูนย์พี่น้องนะครับ เอานี่คือบ้านน้องตุมตามพี่น้องนะครับอีเมสมแล้วก็ไปหาหมอสวัสดีครับน้องตุมตามครับ
ครับ
สวัสดีครับ คุณแม่สมไปหาหมอวะติ
แม่ครับ
อืมไปจากมือแล้ว
ไปกับของ
สองแล้ว โอ้นอนคืนอยู่โรงพยาบาลติ
พ่อครับ ไป
ไปแล้วกลับ
ครับ
ไปกลับแล้วก็ไปอีก
แม่ครับ
โอ้ ใครเหรอคุณแม่สมเพิ่นมีลูกพาไปมีรถมีล่าหลายคัน
เอาตัวอีกไปนะครับ
อืมน้องตุมตามย้อนผู้เดียวติ
แม่ครับ
อืมฝากติดตามช่องน้องตุมตาม Channel นะแม่พี่น้องเด้อ
เอาตัวอีกไปนะครับตัวอีก
หืม ว่าเป็นหยังยืนก็ได้
แม่แม่
นี่เจ้ อ๋อ นะครับน้องตุมตามบอกนาง
ตรงนู้นตรงมาเหรอ
อืม น้องตุมตามฝันดีแล้วมันบ่
ครับ
งวดเนี่ย
ครับ
งวดบางเดือนคือว่าถือแท้
คนนี้มันถือออกตัวเก้าครับ
โอ้
จะมีหน้าถาแก้วอยู่
เจ้
ครับผม
โอ้ยถ้าพูดแล้วผมก็ไปพูดแล้วอยู่สารคามบ่ได้มา
ได้ละ
ไอ้ปูไทยก็ว่าถือทั้งสามตัวก็บ่ได้มาลงคลิปให้เรา
อ๋อจ้ะครับ
อยู่สารคามพาเฮ็ดคลิปอยู่พุ่นวันที่แต่วันที่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
แม่ แม่นะ
พุ่นล่ะสิบไปแต่วันที่สิบสี่พุ่นก็บ่ได้มาสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด ไปอยู่พุ่นเลย
ครับ
เอาแต่มั่งสองสามมื้อ
เอาแล้วก็นี่ไม่ออกตัวเก้าครับ ตัว
เจ้
ตัวเก้าสองเบอร์
โอ้
ถือเกมเดียว
เจ้
ครับ
โอ้ ว่าน้องตุมตามส่งไปให้เบิ่งอยู่ทางไล่เลขเข่าอยู่
ครับ
เลขถือ
แต่ว่ามันมันมีเจ็ด มันมีแต่เครือครับตัวนี้
งวดเนี่ย
ครับ
โอ
จะมีอีกครับ
้ เจ้
เสื้อผม
ครับ
ครับ
อืมน้องตุมตามว่ามีอันเชียร์ผมโดดสันว่างวดงวดนี้นี่ความฝันฝันว่าจังไดแน่
เขาฝันมาเห็นไป ไปมางานบ้านจะเสริมครับ
โอ้ย่างไปบ้านตาเสริม
ครับความฝัน
เออปู่เสริมเนี่ยที่เราตายแล้วเนี่ย
แม่น
อืม
มาความฝันเห็นอ่าเนื้อต้มน้ำครับเจ๊หมอแล้วครับ
โอ้ฝันว่าย่างไปบ้านปู่เสริมที่เราตายแล้วนั่นบัดนี้เห็นเนี่ย จุ่มอยู่ในน้ำเต็มหม้ออยู่แม่นบ่
ครับ
ปาดเนี่ยแดงบ่
หม้อแดงครับ
เนี่ยบ่แดง
ครับ
อื เนี่ยบ่แดงพี่น้องแต่ว่าน้องตุมตามตำราเก่าที่เพิ่นเคยฝันพี่น้อง ตั้งแต่ผมบ่ทันเฮ็ดคลิปเพิ่นฝันยามใดเพิ่นบอกแม่โสมบอกแม่เพิ่นพี่น้องถูกตลอดเด้พี่น้องนะครับเลขเพิ่นก็บ่หลายตัวแค่ตัวเดียวสองตัวพี่น้อง เลขความฝันของเพิ่น มื้อนี้ เพิ่นฝันแล้วว่าย่างไปบ้านปู่เสริมที่บ้านหลังที่เพิ่นตายแล้วพี่น้องบ่มีคนอยู่นั่นล่ะพี่น้องบัดนี้ฝันเห็นเนื้ออยู่ในหม้อเต็มหม้ออยู่แม่นบ่น้องตาม
แม่นครับ
อืมเนี่ยบ่แดงเนาะ เนี่ยบ่แดงแม่นบ่
บ่บ่ครับ
อืม บัดนี้ ฝันเห็นเนี่ยแล้วไปจังไดต่อความฝัน
พ่อไป บ้าน ตัวเก่าครับ
อ
ไปืเรื่อยๆไปเห็นอ่าเห็นการเป็นงาน
ม
นั่นแหละ
โอ้
ค่อยแก้เอา
โอ้ เพิ่นฝันเห็นเนี่ยแล้วเพิ่นก็ว่ากลับไปอยู่บ้านหลังเก่าแหละพี่น้องหลังที่เพิ่นฝันเห็นแล้วพี่น้อง
ครับ
บ้านหลังปู่เสริมนั่นล่ะบัดนี้ก็ว่าเป็นงานพี่น้องเจ้าว่าเป็นงานหยัง
ครับ
นะครับนี่ผมเว้าสู่แปลให้พี่น้องฟังพี่น้อง อ่าบางคนก็สิบ่รู้เด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่น กับผมนี่อ่าลึงกันแน่ความเว้าเพิ่นเคยเว้ากันแน่เฮาก็สิแปลภาษากันออกพี่น้องนะครับเพิ่นก็เว้าภาษาเฮานี่ล่ะแต่ว่าบางคนเพิ่นก็ อาจสิบ่เข้าใจคำเว้าของน้องตุมตามพี่น้อง นะครับ เพิ่นกำลังเขียนตัวเลขให้พี่น้องตัวเลขแนวทางของน้องตุมตาม วันนี้ได้จากตัวน้องตุมตาม
ฮะ
วันนี้ได้จากตัว
สามครับ
สามตัวเลยเต
สาม
สามตัวเข่งๆเลยบ่
สามตัว แม่นครับ
ป้าสามตัวเข่งเลยพี่น้อง นะครับ เวลาพี่น้องนะครับฝากช่องน้องตุมตามน้ำเด้อพี่น้องเด้อน้องตุมตาม Channel พี่น้องเข้า
ฝากด้วยนะครับ
ครับฝากไปเบิ่งให้เพิ่นน้ำแน่พี่น้องเดี๋ยวตนศาสตร์กันพี่น้องเนาะ ว่าเป็นลูกเป็นหลานก็เป็นหวานในส่วนของพี่ของน้องทุกผู้ทุกคนหักกันแพงกันพี่น้องนะครับให้กำลังแรงใจลูกหลานน้ำพี่น้องนะครับ
แม่นครับ เจ๊ครับน้องครับ
หมดนี่ เอาน้องตุมตามยกเบิ่งดูบัดน่ะ
ฝันได้ ฝันนี้ให้สามตัวค้รับ
โอ ฝันเห็นสามตัวเลย
ฝันนี้สามตัวแต่ว่าอันนี้มันออกแล้วครับ เจ็ดหกอะไรครับเนี่ย
อ๋อเลขเลขสามตัวนี่มีตัวใดแน่น้องตุมตามลองไล่เบิ่งดู
ตัวนี้ครับ
เลขอย่างนั้น
เจ็ดสองสอง
เจ็ดสองสอง
ครับฝันได้
ฝันได้
ถ้าจะมาเอาตัวกลับนี่ครับ
โอ
มันก็ออกหกเจ็ดนะครับ
้ อื
มีชื่อเจ็ดหกไปเลยครับผม
ม โอ้งวดนี้ทีเนี่ย
ตัวนี้ครับผม
งวดนี้นี่ตัววงกลมมันคือเจ็ดหกดิ
แม่นครับผม
งวดมันนึงมันออกหกเจ็ดเด้
แม่นครับบอกตัวกลับครับ
ป้าดงวดนี้มันจะออกมาตัวกลับ
แม่นครับผม
ป้าดพี่น้องนี่คือเลขน้องตุ่มตามเด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับผมมีอ่า
น้องตุ่มตาม
ผมมีนี่ด้วยครับ
ครับ
มีฐานแก้วอยู่
อืมน้องตุ่มตามมันเขียนอันนั้นให้น้ำเนี่ยเปียงเขียนวันที่ให้น้ำเนี่ย
หน้าเก้าครับ
เขียนวันที่ให้ให้ผมน้ำเนี่ย ให้น้องตามเขียนวันที่พร้อมเด้อพี่น้องเด้อวันที่หนึ่งกันยายนน้องตุ่มตามเขียนได้บ่เขียนตะลุ่มก็ได้เขียนตรงนี้ก็ได้ เขียนวันที่หนึ่งกันยายนมาเดี๋ยวผมเขียนก็ได้
ครับผม
ถ้าน้องตุ่มตามเขียนวันที่พี่น้อง
ไม่ลาก
นะครับวันที่หนึ่ง กันยายนเด้อพี่น้องเด้อเขียนวันที่ให้พี่น้องนะครับผมที่บริเขียนตัวเลข
มิจายน วันที่หนึ่ง
นะครับ น้องเลขน้องตุ่มตาม เลข น้อง ครับเอาน้องตุ่มตามเอา
ครับ
เอา นะครับ เอานี่คือแนวทางของน้องตุ่มตามเด้อพี่น้องเด้องวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องนะครับเลขน้องตุ่มตามเป็นให้ที่เจ็ดสองสองแล้วก็เจ็ดหก เป็นบ่น้องตุ่มตาม
แม่นครับ
เลขสามตัวหนึ่งคือฝันได้แม่นบ่
ฟันได้ครับ
โอ้ตัวแดงบ่น้องตุ่มตาม
บ่ครับ
บ่แดงบ่เถาะแต่ว่าฝัน
ครับ แต่ว่ามันเจ็บหมอ
ฝันเห็นเนื้อเต็มหม้อ
แม่นครับ
ปาดเนื้อเต็มหม้อ
มาแต่เสริมเนี่ยนะ
บ้านตาเสริมเนี่ย
แม่นหน้าตาแล้ว
อืมเราตายแล้วบัดนี้ แล้วก็กลับมาบ้านแล้วกลับไปคนเต็มเฮียนอยู่ว่าเพิ่นจัดงานแม่นบ่
แม่นครับผมยังเห็นคนบ่ครับ คุณนายหาซื้อคนอย่างละ
อืม ครับ
บ้านตาเสริม
อืมคนนั่งเต็มบ้านอยู่บ้านตาเสริมพี่น้อง
บ้านนะบ้านนี้ครับบ้าน
บ้านเลขที่เพิ่นตัวใดน้องผมตาม บ้านเลขที่น้องอันปูอันปูเสริม
เออ บ้านตาเสริมเจ็ด สองทับสองครับ
สองทับสอง
แม่นครับ
สองทับสองมันมันจะออกสองสองซะบ่น้องตุ่มตาม
แม่นครับมัน มัน เด็กตัวเก่าครับไปออกอะไรสองเที่ยแล้ว
โอ้
มันมันก็ได้ออกแล้วก็เจ็ดสองเจ็ดไหมครับ
ครับ
กับกัน
ครับกัน
แม่น
โอ้น้องตุ่มตามมั่นใจคักว่างั้นเนี่ย
มันแต่ละเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับเป็น
มัน ปาดมั่นใจเจ็ดสองสองน่ะร้อยเปอร์เซ็นต์แม่นบ่
ฝันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้
ปา ดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเด้อพี่น้องนะครับ
เบิ่งก่อนครับผม
ครับเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องครับบ่มัก
เบิ่งก่อนว่าถือบ่ถือ
ครับ
จำได้กับดวง
ครับ
ที่ไม่โชคดี นะครับ
ครับพี่น้องน้องตุ่มตามเว้าว่าเบิ่งซะก่อนถือบ่ถืออยู่กับดวงนะพี่น้องนะครับ
ครับผม
ขอให้พี่น้องโชคดีงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ถือได้พี่น้องเพิ่นส่งไปผมผมบ่ได้มาลงคลิปเพิ่นแต่ว่าผมมาหาเพิ่นสองเที่ยเพิ่นบ่อยู่บ้านคุณแม่ส่งไปหาหมอ
ครับ นะครับ
บัดนี้มาจังไดก็บ่อยู่บ้านบัดนี้เพิ่นส่งไปทางไลน์พี่น้องผมก็บ่ได้อ่านผ่านมาอ่านแล้วเลขเพิ่นเข้าพี่น้องเข้าเต็มเต็มเข้าที่เจ็ดหกหกเจ็ดพี่น้องหกเจ็ดเพิ่นส่งไปให้พี่น้องนะครับแต่งวดนี้เพิ่นให้ที่เจ็ดหกเด้อพี่น้องงวดนึงเลขออกหกเจ็ด
อืม
งวดนี้เพิ่นให้ที่เจ็ดหกวงกลมที่เจ็ดหกน้องๆตามเนาะ
แม่นครับ
เน้นที่สองตัวเลยพี่น้อง
เจ้าอ้วนครับ จะไปเรื่องของเจ้าอ้วนครับผมท้องครับ
อืมของ
นี่คือ เจ้าฝันไหนเรื่องฝันได้ครับเป็นเรื่องอบตความ
อันนี้เลขของผู้ใดก่อนเนี่ย
เรื่องอบตครับ
อบต
ครับ
เลขอีหยังแน่น้องตามๆเนี่ยนะ
เลขของยายสมบัติคือห้าศูนย์ศูนย์ห้า
เลขของอันแม่สมบัติเด้
บ่ครับแม่สมทงครับ
โอ้ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเป็นบ่
แม่นค่ะของแม่สมทงจันโอบครับ
โอ
แค่ฝันสองสามหมื่นแล้วไม่ให้ฝัน
้ ของแม่ท้องจันอูบ
แม่สมทงจันโอบ
แม่สมโอ้ของแม่สม
<laughs> แม่สมทง
นะครับนี่คือเลขของแม่สมคือเลขของอันแม่ของน้องตุ่มตามเด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับ
เพิ่นฝันได้ห้าศูนย์ศูนย์ห้าพี่น้อง
ครับ
นี่คือเลขของแม่สม นะครับแม่สมเพิ่นก็ถือดูดูพี่น้องนะครับแม่สม
ถือคือถือแล้วก็เนี่ยถือเออก็หกกิจไหมครับถือสองใบ
โอ้ลอตเตอรี่สองใบอีก
แม่นถือเยอะครับ
ป๊าดดวงเฮงอีหลีครับพี่น้องถือทุกงวดทุกงวดบ่เกินสามใบสี่ใบลอตเตอรี่พี่น้อง
ครับจะมาจะสมัครทำบุญนะครับ
อืม
ทำบุญจากจุงสัวผาขาวครับ
ครับ อืมพี่น้องนะครับไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่คือเลขห้าศูนย์ศูนย์ห้าของแม่โสมคนฝันแม่นพี่น้องนะครับเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปโรงพยาบาลอยู่พี่น้องเพิ่นเป็นเบาหวานตัดขาพี่น้องไปโรงหาหมอตลอดอยู่แต่น้องตุ่มตามพี่น้องนะครับแม่สมฝันแม่นน่ะเป็นแม่เป็นคุณแม่ของน้องตุ่มตามพี่น้องนะครับเอาฝากพี่ฝากน้องสู่กูสุคนมักแล้วก็ค่อยไปจัดไปซื้อไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับทั้งช่องบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
นะครับนี่คือเลขของคุณแม่โสมคนฝันแม่นนะครับศูนย์ห้าห้าศูนย์บัดนี้เลขน้องตุ่มตามบัดเนี่ย หันมาบัดเนี่ย นี่ให้พี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้นี่คือเลขน้องตุ่มตามพี่น้องนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องเจ็ดสองสองพี่น้องนะครับน้องตุ่มตามมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนพี่น้องบาทนี้เลขข้างล่างเพิ่นให้ที่เจ็ดหกตัวเก้าพี่น้องเลขออกที่หกเจ็ดได้พี่น้องเด้อเลขออกหกเจ็ดงวดนี้น้องตุ่มตามให้เจ็ดหกวงกลมที่เจ็ดหกพี่น้องมั่นใจมาร้อยเปอร์เซ็นต์น้องน้องตุ่มตามเนาะ
แม่นครับ
ครับผม เอาพี่น้องหวังว่าพี่น้องคงจะแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาถ่ายคลิปแล้วพี่น้องนะครับผมก็ขอบคุณขอบคุณน้องตุ่มตามหลายๆที่ให้แนวทาง
อ่า ทำไม ทำไมเขาถามแล้วครับผม
อันใดก็ครับ
เขาถามมาอ่าของคนไทยครับเป็นข่าวหกหมื่นนะครับ
ฮะ
ข่าวสามตัวครับ
เขาตามตัว
แมน
โอ
เอาไก่
้
ถึงอีหลีครับ
ครับ
ข่าวเข้าเขา
เขาอีลีนบ่
ข่าวครับ
โอ้งวดบางหนึ่งเพิ่นเข่าที่หกเจ็ดได้พี่น้อง
ครับ
น้องตุ่มตามส่งไปให้ผมเนี่ยหกเจ็ดเต็มเต็มพี่น้องนะครับงวดนี้นี่เพิ่นวงกลมที่เจ็ดหกบัดเนี่ยพี่น้องตกกลับกันกับเลขสามตัวเพิ่นมั่นใจหนึ่งอ่าเจ็ดสองสองพี่น้องนะครับฝากพี่ฝากน้องสู่กูสุคน
กลับกัน ขอฝากอ้วนนะครับผม
ครับฝากช่องน้องตุ่มตามบัดเนี่ย
ฝากก็ดาวซันแนลครับลืมขอฝากกันเด้อครับใคร จน คุณแม่ครับ ไปทำท่านคนหนึ่งครับผม
ครับผม
คุณปุ่นทำทันด้วยนะครับ
ครับผม
หายสดหายมาแกแข็งแรงครับไปครับ
ครับขอบพระคุณครับอาพี่น้องฝากน้องตุ่มตามน้ำดีได้อพี่น้องเด้อนะครับเอ็นดูกันสุกๆมันๆก็อย่าลืมคุณแม่สมนะครับกับน้องตุ่มตามพี่น้องอยู่ที่ราชภาพนะครับคุณแม่สมก็มีโรคประจำตัวไปหาหมอยังสั้นกลับมาพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง ความสุขจงมีใจท่านผู้ชมผู้ฟังสุขุทุกคนเงินทองไหลมาเทมาคือจังสายน้ำบ่ขาดสาย
สาธุสาธุ
กระเป๋าตุงตุงเด้อพี่น้องเด้อกินยาบกจกก็อย่าได้ลงให้เขาตรงตรงๆเลขน้องตุมตามเจ็ดสองสองและก็เจ็ดหกพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ของช่องทวีคนเดิม จงประสบแต่ความสุขความเจริญสุขทุกคนพี่น้อง สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดี